ตกลงหนูต้องชื่ออะไรแน่คะ
จริงๆ แล้วตามบัตรประชาชนก็ยังเป็นภัทรธิดาเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าคำว่านิดาที่เอามาใช้ในวงการเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาจากไม่ได้มาจากซินแสหรือว่าดูดวงหรือเช็คดวงตัวเลขอะไร
โอ้
ไม่มีเลยนะคะเพราะว่า
แม่ก็ว่าหนูไม่น่าไปทางสายนั้น
หนูเป็นคริสเตียนหนูก็จะไม่ได้
ค่ะ
เชื่อเรื่องของตัวเลขหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ภาพของโมกับพ่อเนี่ย ตั้งแต่เข้าวงการมาจนถึงทุกวันนี้ค่อนข้างชัด
ค่ะ
เราก็อยากจะให้คุณแม่มามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้น
ใช่ค่ะ
เราก็เลยเอาชื่อคุณแม่จากคำว่าพระนิดาตัดพระออก ให้เหลือนิดาเอามาใช้เป็นชื่อตัวเองให้เป็นของขวัญวันเกิดคุณแม่
ก็คงได้ความสวยจากคุณแม่มาละสิคะหน้าหนูสวยสวย
ความสวยนี่ไม่ได้แม่ค่ะเพราะว่าคุณแม่สวยมากจริงๆความสวยของหนูเนี่ยนะคะได้มาจากคุณหมอค่ะ
เหรอคะ แปลว่าอะไรยะได้มาจากคุณหมอ <laughs> ทั้งหน้านี่ไม่มีจริงเลยหรือไงคะ
มีค่ะมีเงินจริงๆค่ะ <laughs>
มี อ๋อมีเงิน